สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำปอเปี๊ยะทอดเจนะคะ เป็นอาหารยอดนิยมในเทศกาลกินเจอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่นิยมขายกันมากแล้วก็คนก็นิยมทานกันมากเลยค่ะ ซึ่งน้ำจิ้มก็ทำเองได้ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ อันนี้เป็นวุ้นเส้นแบบแห้งนะคะ แช่น้ำถ้าเป็นวุ้นเส้นแบบแห้งนะคะ ก็ชั่ง 125 กรัมนะคะ พอแช่น้ำให้นิ่มแล้วขึ้นมาชั่งก็จะได้ 250 กรัม หรือถ้าใช้วุ้นเส้นสดก็นำมาชั่งเลยค่ะ 250 กรัม วุ้นเส้นเนี่ยเราจะตัดให้มันสั้นๆนะคะ เพราะว่าเวลาห่อจะได้ห่อง่ายๆ อันนี้เราก็จะเตรียมน้ำไว้นิดหน่อยนะคะ เอาไว้ผัดวุ้นเส้น ผักก็จะมีแครอทซอยกับกะหล่ำปีซอยนะคะ อันนี้เป็นเห็ดหอมแห้งแช่น้ำนะคะ อันนี้เป็นเห็ดหูหนูดำ เครื่องปรุงเราก็จะมีน้ำตาลทราย เกลือ พริกไทยป่น อันนี้ซอสเห็ดหอมค่ะ แล้วก็จะมี ซอสปรุงรสฝาเขียว ถ้าไม่มีก็ใช้ซีอิ๊วขาวแทนได้ค่ะ ใช้น้ำมันพืชนะคะ นี่ก็เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ เห็ดหอมแช่น้ำแล้วหั่นชิ้นเล็กใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ผัดเห็ดหอมให้หอมค่ะ นี่เห็ดหอมผัดจนกลิ่นหอมแล้วนะคะ ก็ใส่เห็ดหูหนู คลุกพอเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นไปก่อนนะคะ นี่เราจะเติมน้ำลงไปนะคะนิดหน่อย 30 กรัม แล้วก็เบาไฟลง ใส่ผักเลยค่ะ แครอทซอย กะหล่ำปีซอย แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ เกลือนะคะ ก็ใส่ประมาณสัก1ช้อนชาหรือ 1/4 หรือ 1/3 ช้อนนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ครึ่งช้อนกินข้าว อันนี้พริกไทยป่นนะคะ ประมาณ1ช้อนชา จะใส่เยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ได้นะคะ ซอสเห็ดหอม2ช้อนกินข้าว ซอสปรุงรส1ช้อนกินข้าว เราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะเพราะเราจะมีผักใส่ลงไปผัดเยอะ อย่างกะหล่ำก็น้ำเยอะ แครอทก็มีน้ำนะคะ มันก็จะช่วยให้เส้นนิ่มลงได้ค่ะ โดยไม่ต้องเติมน้ำเยอะ เราจะผัดไม่แฉะนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาเอาไปห่อแล้วมันจะทำให้แป้งขาดง่าย เราก็ผัดคลุกให้เครื่องปรุงกระจายทั่วๆนะคะ เวลาเราใส่เครื่องปรุงนะคะ เราก็ค่อยๆใส่ทีละน้อยนะคะ โดยเฉพาะเกลือ แล้วเราก็ลองชิมรสชาติว่าพอหรือยัง ถ้าหากว่ายังไม่พอใจก็สามารถเติมได้อีกค่ะ ค่อยๆเติมทีละน้อยนะคะ เราจะไม่ปรุงรสชาติให้มันเข้มข้นมากไปนะคะ เพราะว่าเราสามารถทานกับน้ำจิ้มได้ค่ะ อันนี้จะเพิ่มซอสปรุงรสไปอีก1ช้อนนะคะ เส้นสุกแล้วนะคะ ผักสลดแล้วเราก็จะปิดไฟ แล้วก็เอาเครื่องเทใส่ภาชนะไว้ พักไว้ให้จนเย็นสนิทเลยค่ะ ตอนนี้เรายังไม่จุดไฟนะคะ ละลายน้ำตาลกับน้ำส้มก่อนค่ะ น้ำส้มสายชู มีน้ำเปล่าค่ะ เกลือ1ช้อนกินข้าวนะคะ ไม่ต้องพูนมาก คนให้น้ำตาลละลายให้มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าหากว่าเรานำน้ำตาลกับน้ำไปคนตอนตั้งไฟเลยนะคะ มันอาจจะทำให้ตกทรายหรือตกผลึกได้นะคะ ถ้าหากว่าเราทำทานเองแล้วทำน้อยๆหมดไวนะคะ ก็นำมาตั้งไฟคนได้เลยค่ะ อันนี้น้ำตาลก็ละลายไปเยอะแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่เม็ดเล็กๆนิดหน่อย เดี๋ยวจะจุดไฟเลยค่ะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะคะ เปิดไฟกลาง ไม่ต้องคนนะคะ ปล่อยทิ้งไว้เลย นี่ขอบๆก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ น้ำตาลก็ เริ่มละลายจะหมดแล้วค่ะ เราจะไม่คนมากนะคะ อันนี้ก็ คนแค่นิดเดียวค่ะ น้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราสามารถคนได้ตามสบายเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะรอให้มันเดือดนะคะ แล้วก็ใส่พริก อันนี้เดือดมากแล้วนะคะ ใส่พริกลงไปเลย พริกเรานำมาตำหรือนำมาสับหรือไปปั่นก็ได้นะคะ ถ้าไม่อยากให้เผ็ดนำพริกที่สับแล้วตำแล้วปั่นแล้วไปล้างน้ำ 2-3 รอบนะคะ อันนี้ก็ล้างน้ำมา2รอบ พริกเราจะไม่ใส่ตั้งแต่แรกนะคะ เราจะใส่ตอนน้ำเดือด เพราะไม่งั้นถ้าใส่ตั้งแต่แรกสีมันจะไม่สวยเท่าที่ควร เดือดพล่านแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ อันนี้เป็นแผ่นโรตีสายไหมนะคะ ไม่ใช่เป็นแผ่นแป้งสำเร็จแบบในห้างนะคะ อันนี้เราซื้อมาแล้วก็สามารถเก็บแช่ช่องฟิตได้ประมาณ1เดือนนะคะ นี่เราออกมาคลายเย็นจากช่องฟิตแล้วก็นำมานึ่งก่อนที่จะใช้นะคะ ให้มันนิ่ม ใช้ไฟอ่อนนึ่งนะคะ ลองเช็คแป้งดูถ้านิ่มก็ใช้ได้แล้วค่ะ มีแป้งนิ่มแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟเลย ไส้เราพักจนเย็นสนิทแล้วนะคะ ถ้าหากว่าไส้ยังร้อนอยู่เวลาห่อมันจะทำให้แป้งแฉะนะคะ ต้องให้เย็นสนิท ส่วนแป้งเราก็นึ่งมานิ่มแล้วค่ะ แล้วก็แกะทีละแผ่นก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จับดูด้านเรียบๆก็จะไว้ด้านนอก แล้วก็ถ้ายังไม่ใช้เราคุมไว้นะคะ อย่าให้โดนลมเดี๋ยวมันจะแข็งแห้ง จับดูจะรู้นะคะ ด้านเรียบไว้ด้านนอก ด้านขรุขระก็เอาไว้ห่อข้างใน อันนี้เป็นวิธีการห่อที่ทำให้ไส้ไม่แตกแน่นอนนะคะ นี่เป็นวิธีการของในร้านอาหารที่เขาขายปอเปี๊ยะนะคะ เขาก็จะห่อแบบนี้ เราจะพับประมาณ1ใน3ของแป้งนะคะ นี่นะคะ นี่1ส่วน 2ส่วน 3ส่วน เราก็พับ1ใน3ของแป้งเข้ามา แล้วก็ใส่ไส้ลงตรงที่พับนะคะ พับด้านข้างเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็จับม้วน เราจะผสมแป้งกับน้ำนะคะ เป็นกาวในการเชื่อม นี่ก็เป็นแป้งสาลีนะคะ เราก็จะใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ เล็กน้อย ไม่ให้มันเหลวมากนะคะ ให้มันข้นๆเลย นี่เราก็จะเติมน้ำเพิ่มไปอีกนะคะ ค่อยๆเติม ให้เหนียวข้นอย่างนี้เลยนะคะ จะเป็นกาวชั้นดีเลยค่ะ ติดแป้งอยู่ดีมากค่ะนี่นะคะ ห่ออยู่ดีมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการห่ออีกแบบหนึ่งนะคะ ม้วนแล้วก็พับเข้ามา ทาไปปลายริมแป้งให้หมดนะคะ จะได้ไม่เยินออกมาเราห่อได้ทั้งหมด 14 ชิ้นนะคะ แผ่นแป้งที่ใช้ห่อเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลาง 27 เซน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่ไส้มากไส้น้อยนะคะ อันนี้ใส่ไส้ตามในคลิปอะค่ะ ได้ 14 ชิ้นนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ทอดพรุ่งนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวเรานำไปทอดเลยค่ะ ในการทอดปอเปี๊ยะนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงในการทอดเลยนะคะ เพราะว่าปอเปี๊ยะเนี่ยสุกทั้งไส้แล้วก็แป้งก็สุกอยู่แล้วค่ะ เราจะทอดไม่นานนะคะ ให้สีเหลืองสวยทั้งสองฝั่งแล้วก็นำขึ้นมาพักบนตะแกรงเลยค่ะ เพื่อไม่ให้มันอมน้ำมันนะคะถ้าหากว่าเราเก็บไว้ช่องแช่แข็งสามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ เวลาจะทานเราก็นำออกมาคลายความเย็นนะคะ แล้วก็นำมาทอดได้ อันนี้ทำทานเองนะคะ ก็เคยแช่ช่องธรรมดาแค่ประมาณ2วัน แต่ถ้าอากาศร้อนๆ ก็วันเดียวก็น่าจะพอแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาเราเปิดปิดตู้บ่อยๆ ก็ทำให้ความเย็นไม่พอ ถ้าหากว่าเราใช้เป็นแผ่นแป้งสำเร็จเวลาทอดออกมามันจะกรอบออกแข็งๆนะคะมันจะไม่เหมือนแผ่นแป้งโรตีสายไหมนะคะเวลาทอดออกมาแล้วมันจะกรอบแบบไม่แข็งแล้วเวลาทอดทิ้งไว้ก็ไม่แข็งถ้าเป็นแผ่นแป้งสำเร็จทอดทิ้งไว้ก็จะแข็งกว่าค่ะซึ่งแผ่นแป้งสำเร็จนี่หาซื้อง่ายนะคะตามห้างใหญ่ๆทั่วไปนะคะส่วนแผ่นแป้งโรตีแล้วก็หาซื้อร้านที่ขายโรตีสายไหมหรือว่าลอง search หาในอินเทอร์เน็ตดูนะคะแผ่นแป้งโรตีสายไหมก็มีขายค่ะแต่ก็จะเสียค่าส่งก็จะแพงกว่าไปซื้อที่ร้านนะคะ กรอบมากเลยค่ะ กรอบจนจะแตกหมดเลยค่ะ โอ้โห นี่นะคะกรอบมากๆค่ะถ้าใช้แผ่นแป้งโรตีสายไหมนะคะกรอบแล้วไม่แข็ง เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟเลยค่ะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มที่ทำเองนะคะ โรยด้วยหัวไชเท้าขูดฝอยนะคะทำเป็นเส้นสั้นๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะน้ำจิ้มอร่อยมากค่ะไส้ก็รสชาติไม่เค็มมากนะคะอร่อยมากกลมกล่อมมากทำไม่ยากนะคะทำทานเองได้หรือจะเอาสูตรไปทำขายก็ได้นะคะสามารถจะปรับเปลี่ยนสูตรได้ตามความต้องการเลยค่ะจะใส่ผักน้อยกว่านี้หรือใส่ผักมากกว่านี้จะใส่วุ้นเส้นเยอะวุ้นเส้นน้อยแล้วแต่เลยค่ะน้ำจิ้มก็ทำเองลดต้นทุนไปในตัวนะคะเพราะว่าต้นทุนไม่สูงค่ะถ้าหากซื้อเป็นขวดก็จะแพงกว่าแล้วก็ใส่หัวไชเท้าซอยลงไปรสชาติจะดีมากเลยค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของเราค่ะและสามารถพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking นะคะและอย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ